เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับการที่ตัวของนารูโตะเนี่ยจะได้รับการเปิดผนึกออกมาจากมิติของ KAWAKI แต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ดีมากนะครับสำหรับตัวของโบรูโตะก็ได้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่านารูโตะเนี่ยถูกปิดผนึกไปนะครับโดยตัวของ KAWAKI นั่นเอง ซึ่งก็ถ้านับเป็นในเวลาในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ผ่านมา สาม ปีแล้วนะครับที่ตัวของนารูโตะนั้นเนี่ยติดอยู่ในมิติที่เวลาเนี่ยไม่ไหลเวียนนะครับซึ่งอย่างที่เราได้อธิบายไปหลาย ๆ ครั้งแหละว่านารูโตะจะไม่ตายจากความหิวหรือความแก่ชรานั่นเอง ซึ่งหลังจากที่นารูโตะติดอยู่ในผนึกเนี่ยเรื่องราวก็ได้ดำเนินการนะครับเกิดเรื่องราวมากมายจนถึงตอนนี้ถ้านารูโตะถูกเปิดผนึกออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลที่เลวร้ายมากนะครับกับโบรูโตะก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันดีกว่าณตอนนี้เลยนั่นก็คือวันนี้เนี่ยผมมีเกมที่น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอนั่นก็คือเกม Realm of Ninja นั่นเองนะครับเป็นเกมนินจาจอมคาถานารูโตะซึ่งใครเป็นสาวกนารูโตะโบรูโตะเนี่ยไม่ควรที่จะพลาดเกมนี้เลยนะ แล้วก็ในตัวเกมนี้นะครับก็ยังมีตัวละครอย่างในเรื่องวันพีซเนี่ยเข้ามารวมอยู่ด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพเนี่ยก็ดีและรวมถึงเอฟเฟกต์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว turn-based นั่นเองนะครับทำความเข้าใจง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ในตัวเกมนี้นะครับก็ยังแจกเติมเงินนะครับในเกมถึง สามพัน บาทเลยนะ มีกิจกรรมให้เข้าร่วมสนุกเนี่ยตลอดเลยแล้วเซิร์ฟเก้าเนี่ยจะเปิดในวันนี้แล้วในตอนหกโมงเย็นนั่นเอง ซึ่งใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็สามารถใส่โค้ด เก้าสองเก้าแปด เพื่อรับของรางวัลนั่นก็คือทองคำสิบล้านนะครับ แล้วก็บัตร เอส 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 ร้อยใบเลยนะครับ ส่วนลิงก์ที่ไว้สำหรับใส่โค้ดเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Realm of Ninja นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนคลิปเราในวันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า ทุกคนรู้ไหมครับว่าณตอนนี้เนี่ยนารูโตะกำลังเป็นที่สนใจนะครับแก่ตัวของจูล่ามากๆเลยนะครับคือจูล่าเนี่ยก็คือสนใจที่จะกินทั้งตัวของนารูโตะสนใจที่อยากจะหาคำตอบ ซึ่งแน่นอนในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะยังคงไม่รู้ใช่ไหมว่าจูล่าเนี่ยมันจะเอานารูโตะออกมาได้ยังไงวะเพราะว่าตัวของนารูโตะอยู่ในมิติของ KAWAKI นะครับซึ่งถ้า KAWAKI ไม่เปิดเนี่ยก็คงจะเอาออกมาไม่ได้ ซึ่งในช่วงแรกเราคงคิดแบบนั้นใช่ไหมและในมุมมองความคิดคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงคิดว่าจูล่าเนี่ยมันต้องไปกระทืบ KAWAKI แน่เลย หรือต้องไปบีบบังคับอะไรแน่เลยถึงจะเปิดออกมาได้นะครับแต่พอผมลองมาไล่เรียงนะครับมังงะดูดีๆแล้ว เราจะเห็นว่าในตอนที่ห้านะครับของมังงะโบรูโตะ Two Blue Vortex นี้นะครับเราจะเห็นว่ากลางห้องที่พวกมันอยู่กันนะครับมันจะมีไอ้ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นไอ้ลูกเต๋าที่มันอยู่ในมิตินั้นด้วย ซึ่งจูล่าเอาออกมาได้ยังไงนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นที่น่าสนใจใช่ไหมว่าถ้าจูล่าเนี่ยมันมีความสามารถของอิชิกินะครับหรือไม่ก็ตัวของอิจิเกนนะครับมันก็จะสามารถเอาไอ้ลูกบาศก์นี้ออกมาได้ ซึ่งถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ตัวของจูล่าจะมีความสามารถในการเอาของจากมิติที่เวลาไม่ไหลเวียนออกมานั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ไอ้ลูกบาศก์พวกนี้เนี่ยมันจะมาอยู่กลางห้องของพวกมันได้โดยที่ไม่มีสาเหตุนะครับผมก็เลยมองว่ามันมีโอกาสสูงเลยที่ตัวของนารูโตะเนี่ยอาจจะได้ออกมาจากมิติเร็วๆนี้นะครับแต่ประเด็นสำคัญของเราคือ การที่ตัวของนารูโตะออกมาเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อตัวของโบรูโตะอย่างมากเลยนะครับคือการที่นารูโตะติดอยู่ในมิตินี้เนี่ยผลเสียมันก็มีมากมายอยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในทางกับหมู่บ้านนะครับก็เสียศูนย์ไปเลยนะครับต้องหาโฮคาเงะหรือว่าหาผู้นำใหม่ขึ้นมาแทนนารูโตะนะครับหรือว่าจะเป็นความเสียหายต่อตัวของโบรูโตะเองเนี่ยก็เสียหายพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าข้อดีนะครับของการที่ตัวของนารูโตะติดอยู่ในมิตินี้เนี่ยมันมีข้อดีไหมมันก็มีนะครับคือตัวของนารูโตะเนี่ยก็ปลอดภัยนะครับผมมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ทำให้ตัวของโบรูโตะเนี่ยไม่ต้องภาวะพะวงนะครับกับในเรื่องของการต้องปกป้องตัวของนารูโตะซึ่งไอ้เรื่องนี้ก็คือเรื่องโบรูโตะเนี่ยคือมันไม่ได้เหมือนเรื่อง Hunter x Hunter นะครับที่แบบว่ายิ่งแก่ยิ่งเก๋ายิ่งเก่ายิ่งเก่งอะไรแบบนี้นะครับถ้าเป็นเรื่อง Hunter x Hunter เนี่ยคือยิ่งแก่ประสบการณ์ใช้เนนมันก็ยิ่งเยอะใช่ไหมแต่ในเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าจะออกคล้ายๆวันพีซนะครับตรงที่ว่ายิ่งแก่เนี่ยมันก็เก่งอะแหละแต่มันก็ไม่ได้เก่งไปกว่าคนหนุ่มอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ก็ยังคงมีเขี้ยวนะครับที่เอาไว้ขบเคี้ยวกับพวกคนหนุ่มอย่างเช่นว่าเหมือนเสือละกันที่แก่แล้วนะครับซึ่งถ้าเสือหนุ่มๆจะไปสู้ด้วยเนี่ยก็คือน่าจะโดนในเรื่องของประสบการณ์ที่อยู่บนโลกมานานนะครับก็อาจจะได้รับบาดเจ็บบ้างแต่อาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตอะไรนะครับนี่เนี่ยคือมันเป็นคอนเซปต์ของเรื่องนี้นะจากที่ผมมองมานะครับเพราะว่าพอรุ่นนารูโตะซาสึเกะยิ่งแก่ขึ้นไปแล้วเนี่ยคือความอ่อนแอเนี่ยมันก็ยิ่งเยอะขึ้นมากกว่าความแข็งแกร่งที่มันจะมากขึ้นนั่นเองซึ่งเราก็ออกนอกเรื่องไปพักหนึ่งเลยนะครับกลับมาสู่ในเรื่องกันต่อซึ่งแน่นอนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่แล้วถ้ามันเนี่ยมีความสามารถเหมือนกับตัวของคาวากิจริงๆนะครับที่สามารถเข้าถึงมิตินั้นได้เนี่ยทำไมมันถึงไม่รู้ว่านารูโตะอยู่ในนั้นใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยขอยกทฤษฎีกระเป๋าของโดเรมอนก็แล้วกันนะครับว่าโดเรมอนเนี่ยมีกระเป๋าสองใบใช่ไหมคือกระเป๋าหลักที่อยู่ตรงหน้าท้องแล้วก็กระเป๋าสำรองนะครับซึ่งโดเรมอนเองเนี่ยก็จะไม่รู้ใช่ไหมที่บางครั้งโนบิตะอาจจะไปหยิบของจากกระเป๋าสำรองนะครับผมซึ่งแน่นอนถ้ามองจากในมุมนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับว่าไม่ว่าตัวของคาวากิเนี่ยก็จะสามารถเอาอะไรเข้าไปในมิตินั้นได้หรือตัวของทางด้านจูร่าเนี่ยจะเอาอะไรออกมาจากมิตินั้นได้เนี่ยก็จะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าไอเนี่ยมันมีความสามารถนี้หรือเปล่านะครับผมหรือไอเนี่ยมันเอาอะไรเก็บไว้ในมิตินี้หรือเปล่านะครับจนกว่าจะได้ไปหาพิสูจน์ตรงที่ว่าเออไปถึงหมู่บ้านปุ๊บนะครับแล้วก็ตามหานารูโตะไม่เจอจนได้รู้ว่าอยู่ในมิตินี้เนี่ยแล้วเอาออกมาโชว์เนี่ยมันถึงจะได้รู้กันว่าเออไอ้นี่เนี่ยมันก็มีความสามารถเหมือนกับฉันเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็จะไปตรงกับคำพูดของเดมอนนะครับในตอนที่เขาเนี่ยพูดด่าตัวของคาวากินั่นเองนะครับในเรื่องที่ว่าถ้ามันมีไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นเนี่ยมาตามหาตัวนารูโตะนะครับรับรองได้ว่าเรื่องที่ตัวของคาวากิโกหกว่าโฮคาเงะตายเนี่ยมันก็จะต้องแดงออกมาอย่างแน่นอนนะอ่ะหลังจากที่เอาตัวของนารูโตะออกมาได้แล้วนะครับสมมุติว่ามันมีความสามารถที่เหมือนกับคาวากิแล้วมันเอานารูโตะออกมาได้นะครับผลลัพธ์ที่เลวร้ายในการที่ปลดผนึกนารูโตะออกมาเนี่ยมันก็จะไปลงกับที่ตัวของโบรูโตะนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยว่าโบรูโตะเนี่ยณเวลานี้เนี่ยคือมันสู้โดยที่ไม่มี ห่วงนะครับผมให้คอยปกป้องนั่นเองเพราะว่าซาสึเกะก็ติดในต้นไม้แล้วใช่ไหมส่วนฮิมาวริเองเนี่ยก็น่าจะอยู่นอกเหนือจากขอบเขตในการต่อสู้นะครับคือยังไงฮิมาวริเนี่ยถ้ามีการต่อสู้กันมาเนี่ยก็ต้องถูกอพยพอยู่แล้วซึ่งมันเลยไม่มีความเป็นห่วงนะครับแต่ถ้านารูโตะถูกปลดผนึกออกมานะครับเราจะเห็นใช่ไหมว่านารูโตะเคยโดนปิดผนึกแล้วหนึ่งครั้งนะครับโดยตัวของจิเกนนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าครั้งนั้นพอพวกคาวากิช่วยเหลือมาได้เนี่ยนารูโตะสลบไปสองวันเต็มๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันออกมาจากในมิตินี้เนี่ยก็คิดว่ามันยังคงไม่ได้มีสติแบบออกมาโป้งแล้วก็สามารถสู้ได้เลยแหละผมว่ามันน่าจะสลบออกมาก่อนนะครับและถ้าสลบออกมาเนี่ยมันก็ไปเข้าทางจูล่าเลยใช่ไหมที่อยากจะกินตัวของนารูโตะอยู่แล้วด้วยนะครับและผลลัพธ์ในการที่ตัวของโบรูโตะต้องช่วยปกป้องนารูโตะอย่างสุดชีวิตเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมานะครับหรือในอีกกรณีนึงคือปกป้องได้แล้วเนี่ยก็จะปัญหาตามมาที่หลังคือถ้าพวกนี้เนี่ยจ้องที่จะเล่นงานนารูโตะอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็จะไปเหนื่อยโบรูโตะใช่ไหมเพราะว่าแน่นอนในเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่ามีตัวของโบรูโตะคนเดียวนะครับที่สภาพแวดล้อมที่เขาหนีออกจากหมู่บ้านเนี่ยช่วยหล่อหลอมให้เขาเนี่ยสามารถสู้กับไอ้สี่ศัตรูตัวใหม่นี้ได้แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าอย่าลุมนะครับเพราะว่าถ้าลุมเนี่ยตัวของโบรูโตะเองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับถ้ามาทีละตัวเนี่ยก็พอที่จะรับมือได้นะครับแต่ถ้าลุมมาแล้วเนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะครับเพราะว่ามันเก่งจริงนะขนาดโบรูโตะได้สู้สี่ตัวพร้อมกันเนี่ยยังต้องหนีหางจุกตูดมาเลยนะครับคืออันนี้เนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่านอกเหนือจากโบรูโตะแล้วนะครับคนอื่นๆหรือว่านินจาคนอื่นๆเนี่ยก็แทบจะสู้ไอสี่ศัตรูตัวใหม่นี้ไม่ได้เลยนะครับคือไม่ได้เลยในที่นี้คือมันก็พอที่จะแบบยื้อๆกันได้นะครับแต่ถ้าจะให้ชนะหรือว่าจะให้สูสีแบบโบรูโตะเนี่ยคงหาได้ยากนะครับคาวากินี่ฝีมือยังไม่ถึงเลยใช่ไหมมิสกิยิ่งแล้วส่วนพวกนารูโตะซาสึเกะอะไรอย่างเงี้ยเราดูจากซาสึเกะเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับที่ว่าแน่ๆแล้วใช่ไหมพอเจอกับโค้ชเนี่ยก็ได้แค่ตาข้างหนึ่งของโค้ชไปเท่านั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนกัดนะครับแล้วก็ติดอยู่ในต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนารูโตะเนี่ยยิ่งแล้วเลยนะครับคือไม่มีคุรามะแล้วด้วยนะครับพลังในการรบเนี่ยน่าจะลดลงมากกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาให้โบรูโตะเนี่ยคอยมาปกป้องอยู่ตลอดนะครับแถมไม่ได้ปกป้องแค่นารูโตะคนเดียวด้วยนะต้องปกป้องถึงสองคนนั่นก็คือฮินาตะแม่ของเขาด้วยนะครับถ้าถูกปลดผนึกมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะออกมากันทั้งคู่นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มภาระให้โบรูโตะอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าถ้านารูโตะออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ผลดีเสมอไปก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องของการสรุปพลังนะครับของโบรูโตะเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับสามารถกดดูต่อได้เลย